ได้ คุณอยากได้ผัวฝรั่ง เจ้าไปกรีดยาง เจ้าไปดำนา เจ้าเป็นแม่ค้าส้มตำ เจ้าอยู่บ้านนอก เจ้าอยู่ต่างจังหวัด เจ้าจะเห็นเหรอคะ ถามแน่ ลงสนามเลยค่ะ ไปแหล่งมันเลยค่ะ ทุกคนที่อยากได้ผัวฝรั่งคือมีลูก ผ่านการมีลูกมีผัวมาแล้ว แม่นบ่ คือท้อแท้กับชีวิตแล้ว แม่นบ่ เจ้าไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะในโลกนี้ เงินในกระเป๋าเท่านั้นค่ะ สิบอกให้ ที่จะมาโชว์ว่าคุณประสบความสำเร็จไหมสมัยนี้ อดีตที่ผ่านมาบ่มีไผแคร์ค่ะ บอกไว้เลย เงินในกระเป๋าเท่านั้นค่ะ ไม่มีใครเอามาให้เรากินนะคะ ขอบอกให้ เวลาเราไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว เราต้องใช้สองมือของเราค่ะ บ่แม่นสิไป โอ้ย กู้หนี้ยืมสิน เอามาให้อีโค้ชผีบ้าเนี่ย ใช่ ลงสนามเลยได้เงินด้วย มัวแต่ให้คนอื่นหาให้ ไม่ถูกใจอีก รวยไหมเหรอ แก แม่นค่ะ ใช่แล้วค่ะ พี่สุกัญญา แม่น มันเป็นอย่าง ถ้าเราลงสนามเป็นภาษา มีประสบการณ์ เราก็จะฉลาด เราก็จะได้เรียนรู้คนมากหน้าหลายตา เออ คนนั่นเป็นจังได แล้วเราก็มีสิทธิ์เลือกด้วย เรามีสิทธิ์เลือกด้วย ฝรั่งน่ะ ถ้ามันชอบน่ะ วันเดียวมันเจอวันเดียว มันก็เอาเป็นเมียโลด เจอสองมื้อมันก็รับเลี้ยงโลด ถ้ามันมักนะ เออ แล้วแชทอยู่ใน บางทีนะ เจอกันน่ะ คุยคุยไปเป็นปียังบ่ได้มาเจอกัน เบื่อกันซ้ำก็มี แต่ถ้าเจอตัวจริงแล้ว โอ้โห เทพบุตร บางทีน่ะ เขามาเปย์ให้เลยจ้ะ เจอมาเยอะแล้ว มันก็แล้วแต่ดวงด้วย แต่อันดับแรกคือ เจ้าต้องมีประสบการณ์ ภาษาเจ้าต้องได้ บ่แม่นงูๆ ปลาๆ มา ถ้าเจ้าได้สายฝอแล้ว ถ้ามีคนแชทให้คุณนะ ส่งข้อความแชทให้ เอ้า ตอนที่อยู่คุยกันในเมสเสจ ในแชท ทำไมพูดภาษาอังกฤษเก่งจัง พิมพ์เก่งจัง พอมาเจอตัวจริง เว้าบ่ได้จักคำ เว้าอึกอึกกักกัก ฝรั่งมันก็เบื่อนะคะ ขอบอก เห็นมาเยอะแล้ว ผู้หญิงที่เขาลงสนามน่ะ เขาก็ได้ดิบได้ดีกันมาเยอะแล้ว แล้วเขาก็เลือกได้ด้วย เขาจะเอาแบบไหน เพราะว่าเขาได้ศึกษาซึ่งกันและกัน แถมเขาก็มีประสบการณ์นำพร้อม อยากได้ต้องสรรหาเองค่ะที่รัก อยากได้สาวๆต้องสรรหาเองนะคะ อย่าคิดว่าสิ่งต่างๆมันได้มาง่ายนะคะสาว เอาเงินพวกนั้นน่ะ เตรียมตัวดีกว่า จะไปเริ่มต้นนะคะ หาหมู่หาฝูงไปโลด มันมีบ่อึดบ่อยากแหล่งนะคะ ที่จะลงสนามน่ะ เยอะแยะ แล้วหาประสบการณ์ อยากได้ฝอ ก็ต้องไปหาที่มันมีฝอ แม่นบ่ เพราะอย่างมัน เขาเรียกว่าอะไร คนเฮาเนี่ย อยากได้หยังก็ต้องหาเอง พี่น้องเอ้ย มันสิ้นแล้ว จบสิ้นแล้ว คือแบบบ่เอาแล้วผัวคนไทยนี่ มันฆ่ามันตีนี่ เจ้านั่งอยู่แต่เฮือน เจ้าก็สิได้แต่ผัวคนไทยคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เจ้าทุก อย่าจะเอาเงินหมื่นเงินแสนไปให้เขาเถอะ ขอร้องล่ะพี่น้อง นี่โค้ชให้ฟรีนี่ โคชชิ่งให้ฟรีเลยเนี่ย ทำมาแล้ว 10 กว่าปีที่แล้วนี่ การหาผู้ชายน่ะ มีทั้งสแกมเมอร์ มีทั้งอะไรต่างๆนานา แต่เมื่อก่อนไม่ค่อยจะโดนหลอกนะ คุยกับหลานนี่ หลานนี่จบ ม.6 มันเกเรใช่ไหม เอามาอยู่ด้วยเลย แต่ก่อนน่ะ เรามีคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว มีแล็ปท็อปมาเครื่องเดียว หลานก็อยากให้หลานเล่นด้วย มันไม่ได้มีโทรศัพท์แบบนี้ ไป ถือกับข้าวกับปลาไปด้วย ไปนั่งในร้านอินเทอร์เน็ตน่ะ ร้านเกมน่ะ พี่น้องเอ้ย ชั่วโมงละเท่าใดจำบ่ได้ละ 20 30 นี่แหละ พากันนั่งอยู่หมดคืน ทุกวันนี้หลานๆฉัน ได้ดิบได้ดีกันหมดค่ะ แล้วคนที่ฉันช่วยเหลือก็ได้ดิบได้ดีกันหมด ได้ดีกว่าฉันอีก แล้วภาษาก็เป็นเลิศค่ะ จากที่ไม่ได้อะไรเลย จะบอกให้พี่น้อง สมัยก่อนสมุดเล่มหนึ่งค่ะ ดิกชันนารีหนึ่งค่ะ คอมพิวเตอร์ก็ใช้บ่ค่อยเป็นค่ะ ดูคุณออสการ์อยู่ข้างหลัง แต่ด้วยความขยันหมั่นเพียรแล้วก็ ตอนนั้นแบบ โอ้ อยากได้สายฝอเนาะ อยากได้ฝอ อยากได้ฝอ เอ้ย เห็นเขามีเงินมีทอง ก็อยากได้ ที่จริงแล้ว ตัวเองก็ไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกนะคะ พี่สาวก็ได้สายฝอนะคะ แต่อยากหาด้วยตัวเองค่ะ อยากศึกษาด้วยตัวเอง ลูกหลานนี่จับมาเลยค่ะ เขาก็ได้ดิบได้ดีกัน แต่อันดับแรกนะ ภาษาคุณต้องเป๊ะนะ บ่ต้องเป๊ะก็ได้ ขอให้ได้สื่อสารได้น่ะ เราจะได้มีสิทธิ์มีปากมีเสียงพี่น้อง มีสิทธิ์มีปากมีเสียงนำเขา บ่แม่นมาเป็นขี้ข้าเขา เป็นทาสเขา ได้สายฝอเขาเว้าหยังก็เว้าตามกัน ความรู้ก็บ่มี ภาษาก็ โอ้ เว้าภาษาใบ้ภาษามือ แบบนี้ ลงสนามค่ะ แนะนำค่ะ เอาเงินที่สิไปให้อีโค้ชผีบ้านั่นน่ะ ไปลงสนามโลดพี่น้อง บ่อึดบ่อยากดอกบ่อนสิลงน่ะ บ่อนใดมันมีฝรั่งไปโลด แต่อย่าลืมสมุดกับปากกา จดไว้โลดนี่ คำเว้าอีหยังเนี่ย ถ้าเฮาใช้โทรศัพท์แปลมันก็สิบ่จำพี่น้อง ถ้าเฮาจดนี่ จำแต่ละคำแต่ละคำนี่ เฮาสิเขียนได้พร้อม ถ้าเฮาเขียนเฮาสิจำได้ ดิฉันนะกว่าจะผ่านตรงนั้นมาได้ ฉันหมดสมุดไปไม่รู้กี่เล่มแล้วค่ะ เขียนจด สมัยนี้มันก็เอาโทรศัพท์ทรานสเลทให้กันเนาะ นั่นแหละ ไม่ต้องไปหลงเชื่อมันเลย เว็บไหนก็ตาม ไม่ต้องไปหลงเชื่อมัน เพื่อนก็โดนมาแล้ว เพื่อนก็โดนไป 30,000 แต่ไม่รู้ว่าเว็บไหน แต่ไม่รู้ว่าโค้ชคนไหน <laughs> เขามาถาม เขามาบอกฉันว่า เขาไปลงพวกนี้ไว้แหละ เขาทำโปรไฟล์ให้ แล้วก็สอนอะไรไหม เขาก็ไม่ได้สอนหยังค่ะ ฉันละเสียดายเงิน 30,000 ทำไมไม่เอามาให้ฉัน ฉันก็เลยบอกอย่างนี้ เขายังมาแนะนำเลย เพื่อน เอมี่ทำไมไม่โคชชิ่งพวกนี้ เพราะว่าเธอมีประสบการณ์มาก่อน โอ้ บอกค่ะ บ่มีเวลาป่านนั้นค่ะ แต่บอกได้นิดๆหน่อยๆ ถ้าไผอยากได้ฝอกะ มาค่ะ จะแนะนำให้ เนาะ อย่าไปเสียเงินพวกนั้นเลยค่ะ พี่น้อง อีตนซุมเจ้าค่ะ มีหยังกะข้อความมาได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกให้ ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมาย แต่ก็พอรู้ เพราะผ่านตรงนั้นมาก่อน เนาะ ไม่ต้องไปเสียค่าโค้ชชงโค้ชชิ่งอย่างก็ไม่ต้องเสียอะไรให้ฉันด้วยค่ะ ฉันให้คำปรึกษาฟรีค่ะ ถึงฉันไม่ได้ไปจบเป็นโค้ช แต่ฉันก็จบปริญญาชีวิตค่ะ ให้คำแนะนำได้ แต่ไม่ได้เป็นคนว่าอันนั้นถูก อันนั้นผิด อันนี้ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าแต่ละคนเขาจะไม่เหมือนกัน แต่สถานการณ์ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ แต่เขาบอกว่า โค้ชอีพี่เล็กน่ะ เขาบอกห้ามขอเงินฝรั่ง อุ้ย ขอไปโลดพี่น้อง เออ ถ้ามันรักเราชอบเรามันก็ขอไปโลด เออ สิมาแอ๊บแบ๊วรวยทำไมล่ะ เราจนเราก็บอกว่าเราจน ผู้ชายฝรั่งมันขี้สงสารจะตาย เราก็ดูอาการของคนแต่ละคน คนไหนขี้เหนียวก็อย่าไปเอามัน เออ ใครที่ให้เงินเรานั่นแหละสายเปย์ ถ้ามันเปย์ตั้งแต่ที่แรกมันก็เปย์ตลอด อย่าไปงั้นแอ๊บว่าตัวเองรวย บ่ต้องพี่น้อง จนก็เว้าจนไปโลด เฮ็ดหยังบ่เป็นก็เว้าบ่เป็น แล้วดื่มวงดื่มไวน์บ่เป็นก็เว้าบ่เป็น ดื่มเป็นเหล้าขาวก็ดื่มไปโลด เนื้อแท้ของเรานี่ค่ะ ไม่ต้องไปแอ๊บเลยค่ะ ฝรั่งมันจะชอบในตัวตนของเรา ก็เบิ่งเนี่ยพวกเขานะ ที่มาออกโหนกระแสน่ะ จัวสมควรจะเอาเงินไปเรียนแต่งหน้าหน่อยนะคะ เออ ขนาด โอ้ รองพื้นยังไม่เนียนเลย ยังเป็นคราบเป็นคราบอยู่ หน้าม้าหรือบ่ก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย อีตนเจ้าเด อีตนคนเสียเงินเด เด้อ ใครต้องการคำแนะนำมาทางนี้ เดี๋ยวเอมี่จะแนะนำให้ นี่ ผู้ผ่านประสบการณ์มาก่อน สิแนะนำให้อีหลี ฟรี แชร์ไปเลย ใครอยากได้ผัวฝรั่งนะ ใครอยากได้สายฝอนะ จะแนะนำให้ฟรีเด้อ โอเค แค่นี้แหละ ไปดูลูกก่อน ดูนะ มาเวลามาพูดให้ฟังนิดนึง สงสารคนได้จ่ายตังค์ไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย ใครอยากสายฝอน่ะ อยากได้ฝอน่ะ มาเลย ติดต่อมาเลยค่ะ แอดมาเลยค่ะ เดี๋ยวแนะนำให้ฟรี แค่นี้เด้อ บ๊ายบาย